คุกกี้งาตี้หลายคนถามหานะเจ้า ยังมีอยู่นะเจ้า นี่นะเจ้า แม่หลวงจะหื้อผ่อ วันนี้ขออนุญาตบ่จิมเน่อ เพราะว่ากำลังหายเป๋นโควิด แต่ว่าถ้าเปิดถุงออกมามันจะสาบงาเลย เวลาเฮาเคี้ยวเข้าไปนะ งามันจะแตกในปาก กรุบ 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 มันจะเป๋นอี้ กรอบมาก นี่ ทุกคน เป๋นอี้เจ้า นี่คือคุกกี้งานะเจ้า แล้วก็มีคนสั่งไปนักขนาด รอบตี้ผ่านมานี่ประมาณ 200 กว่าถุงนะ วัน 100 กว่าออเดอร์เนาะ อันนี้คือเป๋นโครงการนำร่องของแม่หลวงนีนะเจ้า ตี้อยากจะยกระดับปี้น้องจาวบ้านหรือเกษตรกรเนี่ย คนตี้มีผลิตภัณฑ์ตี้ดีอะ และเปิ้นบ่ฮู้จะทำก๋านตลาดอย่างใดเนาะ ขอหื้อคุณมีของดีเต๊อะ แม่นอเนี่ยนะ คือคนตี้ทำคุกกี้งาหื้อแม่หลวงเนี่ย ก่อนหน้านั้นเปิ้นขายได้วัน 10 กว่าถุง อย่างเงี้ย ขายได้บ่นัก เปิ้นขายมา 20-30 ปี๋แล้ว เปิ้นบอก ถึงแม้จะขายบ่ม่วน แต่เปิ้นก็ยังคงขายอยู่ เพราะว่าเปิ้นเห็นว่าคุกกี้งาเนี่ยมันเป๋นของดีตี้มีประโยชน์เนาะ งาเนี่ยมีคุณสมบัตินักขนาด จ้วยบ่หื้อผมร่วง บำรุงผม บำรุงกระดูก มีแคลเซียมสูง มีประโยชน์นักขนาด กะเปิ้นก็เลยยังแป๋งอยู่เนาะ แม่หลวงก็เลยจ้วยขาย จากเดิมเนี่ยวันนึ่งประมาณ 10 กว่าถุงประมาณเนี่ย บ่าเดี่ยวนี้ออเดอร์วันละ 100 ถุง ออเดอร์วันละ 100 ถุง แม่นอเกือบเยียะบ่ตันเนาะ แล้วต๋อนนี้ก็คือพอคนซื้อมาเยอะ โอนสตางค์มาเยอะ แม่นอก็มีรายได้เอาไปซื้อตู้อบใหม่ แต่ก่อนใจ๊พลังงานแสงอาทิตย์อย่างเดียวเนาะ วันนึ่งก็คือแป๋งได้ประมาณ 20 ถุง มันบ่กุ้มขายแน่นอนเนาะ พอแม่นอมีรายได้เยอะขึ้นก็เริ่มพัฒนาตั๋วเก่าดีขึ้น ก็ทำได้เยอะขึ้น ทำหื้อแม่นอมีรายได้เยอะขึ้น แม่หลวงก็ฮู้สึกดีใจ๋เนาะ แล้ววันนี้นะเจ้า ขอขอบคุณกู้คนเนาะ ตี้อุดหนุนคุกกี้งา รายได้ตี้เฮาขายคุกกี้งาทั้งหมดเนี่ยนะเจ้า หักค่าใช้จ่ายเรียบร้อย หื้อแม่นอไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนหั้นน่ะแม่หลวงอะจะขอนำไปจ้วยปี้น้องจาวน่านซื้อข้าวสารอาหารแห้ง แป้งขัดปื้น ยูสลัด ผงซักฟอกอย่างต่างๆ ไปจ้วยปี้น้องจาวน่านเนาะ และสำหรับใผตี้สนใจ๋คุกกี้งา ยังมีฮับออเดอร์อยู่เรื่อยๆ นะเจ้า แต่ว่าเฮาจะส่งเป๋นรอบเป๋นรอบไปเนาะ เพราะว่ามันแป๋งยากเจ้า อย่างใดก็ตึงต้องรองาแห้งตวยอะเจ้า ก็สามารถสั่งมาได้นะเจ้า ถ้าหมดงาจูบนี้แล้วก็คือหมดแล้วเจ้า จะไปกิ๋นแหมกำปู๊น เดือนพฤศจิกาต๋อนตี้งาออกนะเจ้า ขอบคุณจะนักเจ้า